สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอาทิตย์นี้ที่แม่ปะ กับดิฉันอภิญญากองละครสำหรับสัปดาห์นี้เราก็มารายงานข่าวประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายมานพ ยะเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ มอบหมายให้ผู้ช่วยนิติกรและเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่สำรวจและชี้แจงให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมบริเวณร้านเฟื่องฟ้าไดนาโมไปจนถึงปั๊มน้ำมันปตท.หมู่ที่หนึ่ง ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ ได้ประสานกับแขวงการทางแม่สอดแล้ว ซึ่งแขวงการทางแม่สอดได้ทำสัญญาจ้างกับบริษัทตากแอดฟานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่รอให้ฝนหยุดตกอีกสักเล็กน้อย จึงจะสามารถเข้าดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนี้ได้ค่ะ เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหก นาฬิกา นายมานพ ยะเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ นางปริชัดธรรมลักษณ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับกลุ่มคนเปราะบาง ณ พื้นที่หมู่ที่ สาม บ้านแม่ปะใต้ค่ะ เมื่อระหว่างวันที่ สามถึงห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา นายมานพ ยะเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และคณะครูสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน และมอบเงินอุดหนุนอาหารกลางวันประจำเดือนกรกฎาคม ในพื้นที่ตำบลแม่ปะค่ะ ปิดท้ายข่าววันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ ขอรับบริจาคสมุนไพรเพื่อนำมาทำสมุนไพรต้านโควิด ด้วยวิธีการสูดดม หากท่านใดประสงค์ที่จะบริจาคสมุนไพรหรือร่วมสมทบทุน สามารถบริจาคได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมสำนักงานย่อยวัดพระธาตุสิริมงคล ตามวันและก็เวลาราชการค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการแนะนำเข้ามาทางรายการ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ หรือเว็บไซต์แม่ปะ local dot go dot th ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ